ครับ สวัสดีครับ ผมเป็นเจ้าหน้าที่แอดมินของบริษัท VM นะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำการเข้าดูเว็บไซต์ของบริษัทนะครับผม ลูกค้าเข้ามาที่หน้าแรกนะครับ แล้วก็ไปที่ขีดสามขีดนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาที่ Product นะครับ แล้วก็เลื่อนขึ้นไปนะครับผม ก็จะมีหมวดหมู่สินค้านะครับ ให้ลูกค้าคลิกเข้าไปตรงที่ขวดพลาสติกนะครับผม แล้วก็เลื่อนขึ้นไปนะครับผม ก็จะมีรูปสินค้านะครับ และรายละเอียดสินค้านะครับ ลูกค้าเลื่อนขึ้นไปเรื่อยนะครับ แล้วก็ หน้าจะมีหน้าที่สองนะครับ ให้ลูกค้าคลิกเข้าไปหน้าสองนะครับ ก็จะมีสามสี่นะครับ ให้ลูกค้าคลิกไปดูเรื่อยๆนะครับหมวดหมู่สินค้านะครับ หมวดนี้จะเป็นสินค้าพวกขวดนะครับผม ถ้าเป็นกระปุกลูกค้าก็คลิกตรงกระปุกเลยนะครับ แล้วก็เหมือนกันเลยนะครับ ข้างบนจะเป็น ไลน์ แอดนะครับผม แล้วก็ Gmail นะครับ แล้วเบอร์โทรโรงงานนะครับ ลูกค้าสามารถติดต่อสอบถามได้เลยนะครับผม ผมก็เข้าไปหน้า Home นะครับ หน้า Home ลูกค้าสามารถแอดไลน์ได้นะครับผม ไลน์ แอดสามารถทักได้เลยนะครับ ส่วนข้างล่างจะเป็นที่อยู่ของโรงงานนะครับ ที่ตั้งนะครับ ให้ลูกค้าคลิกเข้าไปก็สามารถใช้ จี พี เอส เพื่อนำทางไปที่โรงงานได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ